รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มา มา เรามารวมคิดปลุกจิตสมานใจโลกเราจะน่าอยู่ ถ้าทุกคนรู้ปรับใช้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเครียดกับปัญหาให้มองใจเพียงแค่ทุกคนก็เข้ามาฉุกคิดรู้รักพลังงานจะฟ้ามืดฟ้าสางหรือฟ้ามนถ้าเรายังเปิดไฟชนสิ้นเดือนคงบานปลายได้จากขาดเทอมค่ารถค่าขนม ลูกหลานต้องอดทนพอค่าไฟที่ต้องจ่ายอาจจะซักผ้าหรือล้างจานโรยแป้งผักอย่าเปิดก๊อกทิ้งไว้บางหนักเดี๋ยวคุณเขื่อนจะร้องไห้ในจะจองชานุนที่รีบเร่งไม่ผ่อนคลายเพราะว่าน้ำมันแพงเทียบกันกระจายเงินทองก็เหือดหายมามาเรามารวมคิดปลุกจิตสมานใจโลกเราจะน่าอยู่ถ้าทุกคนรู้ปรับใช้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเครียดกับปัญหาให้มองใจเพียงแค่ทุกคนก็เข้ามาฉุกคิดรู้รักพลังงาน
น้ำพุช่วงนี้เราเซ็งมากเลยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แม่เราทำกับข้าวไม่ได้มาสามวันแล้ว คนไม่มาส่งแก๊ส
ฮะ
คือแก๊สหมดไง
โอ้โห
แล้วแบบโทรไปเรียกเด็กส่งแก๊สก็ไม่มาขาดช่วง แล้วเนี่ยกลายเป็นทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเบื่อมากเลย
นี่ตูนรู้ไหมว่าข้างบ้านพุอ่ะเขาไม่ง้อแก๊สเลยนะ
เอ้าเขาทำไงอ่ะ
เขาสามารถผลิตถ่านใช้ได้เองในครัวเรือนเลย
พูดเป็นเล่น
จริง
ผลิตถ่านใช้เองในครัวเรือนเลยเนี่ยนะเฮ้ย
อืมอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้สิ
อยากรู้งั้นเราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดูเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย กลับมาอยู่กันต่อกับรู้รักพลังงานนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเตาเผาถ่านแบบ สองร้อย ลิตร ทำไมต้อง สองร้อย ลิตร มาคุยกับคนนี้กันนะครับ คุณหน่อยสราวุธโฉมเฉลาจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานครับ คุณหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณหน่อยคะเตาเผาถ่านถังสองร้อยลิตรนี่
ครับผม
มันคืออะไรอะคะ
มันเป็นเทคโนโลยีชนิดหนึ่งนะครับที่ทำมาเพื่อ เรียกว่า เพื่อเผาผลิตถ่านนะครับแทน เตาเผาผลิตแบบดั้งเดิมนะครับแบบเดิมที่ชาวบ้านใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบจะเป็นฝังกบก็แล้วแต่หรือแบบ
อืม ค่ะ
อืม
เป็นแกลบก็แล้วแต่นะครับแบบ
อือฮึ
สิ่งที่เขาได้มาเนี่ยก็จะเป็นขี้เถ้าซะส่วนใหญ่หรือเป็นถ่านที่เป็นก้อนเล็กซึ่งใช้งานไม่ได้นะครับบางทีก็
ครับ
อืมค่ะ
จะ แทนที่จะเป็นก้อนใหญ่ๆเพื่อที่จะให้ไฟแรงๆเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แต่อันนี้ เตาตัวนี้เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้ในการเผาผลิตถ่านขึ้นมาจากการตัดแต่งกิ่งไม้เล็กๆน้อยๆนะฮะซึ่งโดยทั่วไปจะเผาทิ้งอยู่แล้วอะไร
อืม
อืม
ค่ะ
เงี้ยนะครับ
แล้ว
แล้วก็มาใช้ตรงนี้
อืมแล้วแล้วทำไมถึงต้องเป็นสองร้อยลิตรอะคะ
เออ ทำไมต้องขนาดนี้ด้วย
เตาแบบสองร้อยลิตรเนี่ยคือถังสองร้อยลิตรเนี่ยมันหาได้ง่ายทั่วไปนะครับตามร้าน ขายของมือสองทั่วไปนะครับหรือ
ครับ
ปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยครับแต่ต้องเป็นถังที่แบบสามารถที่จะเปิดฝาได้นะครับไม่ใช่ว่าถังน้ำมันที่แบบใช้ใน
อืม
แบบแบบเป็นถังของปิโตรเลียมอะไรไหมครับเป็นถังสารเคมี
ไม่ใช่ถังที่มีแค่รูน้ำมันออกต้องเปิดฝาได้
อ่าไม่ไม่ใช่ครับเป็นถังเคมีครับซึ่งมีเข็มขัดรัดอย่างนั้น
อื
จะไม่ใช่
ม
คือจริงๆแล้วจะไซส์ใหญ่กว่าสองร้อยก็ได้แต่มันหาได้ยาก
หาได้ยากครับแล้วก็ในการเผาเนี่ยจะยุ่งยาก
อืมค่ะ
คือว่าง่ายๆสองร้อย
มากกว่าครับ
ลิตรเนี่ยเป็นขนาดมาตรฐานนะฮะ
มาตรฐานครับ
ส่วนถ่านที่ได้ก็จะมีประสิทธิภาพเป็นก้อนใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ดีกว่าถ่านเศษเล็กเศษน้อยก้อนเล็กๆที่ชาวบ้านเผากันเองทั่วๆไป
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วขั้นตอนในการผลิตถังสองร้อยลิตรเนี่ยค่ะมันผลิตยังไงคะ
ก็เราต้องเตรียมถังสองร้อยลิตรมานะครับก็
ต้องมีถังก่อนอย่างแรก
ต้องมีถังต้องมีถังก่อนอย่างแรกนะครับแล้วก็นำ
ครับ
เหล็กซึ่งเราจะทำต้องมีปล่อง ทางออกของอากาศนะครับแล้วก็ทางเข้านะครับก็เป็นถังขนาดเป็นท่อนะเป็นท่อเป็นท่อขนาดสองนิ้วแล้วก็สามนิ้วนะครับท่อท่อออกของอากาศเนี่ยประมาณสองท่อสองนิ้วนะครับผม
อืม มีมีภาพประกอบขึ้นให้ดูไหมฮะตรงนี้อ่านี่เป็นเป็นการผลิตถังนะฮะ
ประมาณนี้นะฮะ ครับผม
ครับ
ก็นำมาเชื่อมต่อกันนะครับท่อสามนิ้วจะอยู่ข้างบนเพื่ออะไรเพื่อที่ใส่น้ำเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังว่า
อืม
ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับผม
ครับ
นำมาเชื่อมนะฮะแต่ที่ผมทำเนี่ยผมทำคนเดียวผมทำคนเดียวนะ
โอ้เหรอ
ใช่
ไอ้ที่เราโชว์หน้าจออยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ผมแต่ผมเคยทำเนี่ยผมทำคนเดียววันวันหนึ่งเสร็จนะฮะทั้งเชื่อมทั้งตัดนะฮะวันเดียว
ค่ะ
นะครับ
โอ้มันง่ายขนาดนั้นเลยครับ
ทำง่ายมากครับ
ต้องมีความชำนาญไหมคะถ้าเกิดคนแบบไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยจะทำคนเดียวได้เหรอคะ
ต้องต้องต้องมีความชำนาญในการเชื่อมนิดนึงเพราะว่า ท่อและถังเนี่ยค่อนข้างบางครับ
คือมีพื้นฐานในการเชื่อมตัดหน่อยมี
อืม
ครับผม
ความเป็นช่างพอสมควร
มีความมีความไม่ช่างครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมเราเชื่อมไม่เป็นเนี่ยเราสามารถที่จะ ไปจ้าง ร้านทำท่อไอเสียนะครับเขาจะ
อ๋อเหรอ
ครับอันนั้นทำทำเขาจะ
อืม
อ๋อ
เชื่อมให้เราได้เราแค่ตัดตัดให้เขา
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่ไม่แพงมากนะครับถ้าเกิดถ้าไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยเตาที่เขาทำทั่วไปนี่ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทแต่เราทำเองผมซื้อมาทำเนี่ยทั้งทั้งถังทั้งท่อเนี่ยเป็นมือสองทั้งหมดก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
แล้วใช้งานได้เท่าเทียมกันเลยไหม
เท่าเทียมกันเลยครับ
โหราคาหายไปเกินครึ่งเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
พอเชื่อมประกอบเข้ากับถังไอ้ปล่องกับถังเข้าด้วยกันแล้วยังไงต่ออีกครับอันนี้ใช้การได้เลยไหมในรูปเนี่ย
ใช้ใช้การได้เลยครับแล้วในกรณีที่เราต้องเชื่อมแบบที่ว่าต้องมีความมีความชำนาญเนี่ยก็คือว่า อากาศสำคัญตรงนี้ครับถ้าเกิดอากาศเข้าไปเนี่ยเวลาที่เราเผาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้ มันไม่ดับไม่ทำให้เกิดการลุกไหม้อยู่อย่างนั้น
อ๋อเข้าใจแล้ว คือถ้ามีออกซิเจนเข้าไปเนี่ยกระบวนการเผาไหม้มันจะไม่สม่บูรณ์
ใช่ครับ ใช ครับ
มันต้องข้างในเป็นสุญญากาศเลย
ใช่ใช่ครับต้อง ปิดการเข้าของออกซิเจนนะครับเพื่อไม่ให้มันดับเพราะว่าการดับเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำในการดับคือคือการ
อืม ครับ
อืม
ดับโดยการที่ว่า
ไม่มีออกซิเจนอยู่ในนั้นเผาไหม้ไม่ได้แล้วก็ค่อยๆมอดไปเองนะฮะ
ไม่มีออกซิเจนในนั้นครับผม ใช่ ใช่ครับเพราะว่าถ่านที่ใช้น้ำดับเนี่ยเวลาที่เราไปใช้งานมันจะแตก
มันชื้นใช่ไหม
อ่าใช่ครับมันชื้นแล้วก็เวลาที่เราใช้ปรุงอาหารเนี่ยมันจะแตก
อื
อื
มันจะแบบ
ม
ม
มีประกายไฟออกมาอย่างเงี้ย
เสื่อมสภาพไปไม่ได้เต็มที่แบบที่ตั้งใจไว้นะฮะเราพูดถึงขั้นตอนการสร้างถังไปแล้วทีนี้พูดถึงกระบวนการทำงานของถังสองร้อยลิตรนี้บ้างดีกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับผม ครับผม การมันจะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนนะครับกระบวนการขั้นตอนแรกคือการเผาไหม้คือเป็นการเขาเรียกว่า
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าเผาให้ตัวของตัวฟืนที่เรานำไปใส่เนี่ยมันติดมันติดไฟนะครับพอติดไฟเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เป็นการที่สองคือการไล่ความชื้น มันจะไม่ได้เป็นการที่ว่าเป็นการเขาเรียกว่าเผาฟืนโดยตรงนะครับ เป็นการเขาเรียกเอาความร้อนไปไล่ความชื้นออกไป
ตรงนี้ขยายความนิดหนึ่งได้ไหม
อืม
ได้นะครับก็เหมือนคล้ายๆการอบนะฮะการอบแต่ว่าการที่เรานำไฟเนี่ยไป
อืม
ไปถึงตรงที่เราต้องการที่จะเผาคือเศษไม้เนี่ย
อืม
มันก็ทำให้เกิดขี้เถ้าเยอะแต่ว่าถ้าเกิดเราความร้อนค่อยๆ ค่อยๆอังเข้าไปเนี่ย
อื
ความชื้นจะค่อยๆระเหยไปนะครับไม่ไหม้นะครับ
ม
อืม
ออกไปอย่างช้าๆ
ถึง ช้าๆครับมันจะถ้าเกิดเรานำไปสู่โดยตรงเนี่ยได้ขี้เถ้ามากกว่าถ่าน
อา
อืมค่ะ
นะครับผม
อืม
พอข้างภายในเนี่ยเป็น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 ถ่านแล้ว
ครับ
ก็มาสู่ขั้นตอนที่สามนะครับก็เรียกว่าการ ทำถ่านให้บริสุทธิ์นะครับคือจะเพิ่มอุณหภูมิสูงโดยรวดอย่างรวดเร็วนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะให้อุณหภูมิความร้อนสูงๆเนี่ยไปเรียก ทำการละลายสารบางอย่างที่อยู่ในในในเนื้อไม้นะครับเช่นสาร สารทานะครับซึ่งมันไม่ดีตัวนี้
สารทานี่ที่อยู่ในบุหรี่ไหม
ใช่ครับอยู่ในบุหรี่มีเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ไม่ดีครับก็ยังเขาเรียกว่ามันไปเกาะตามปอตามอะไรเนี้ยก็จะ
อ๋อ
เกิดโรคภัยโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อเพราะนั้นเพราะนั้นกระบวนการที่สามคือเรา burn ไฟให้แรงเผาไหม้แบบให้ฟุบเลย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ให้ทานี่กระจายออกไปแล้วเราทำยังไงให้มันเผาไหม้อย่างรุนแรงขนาดนั้นต้องเร่งไฟยังไง
ใช่ครับ เปิดอากาศออกนะครับเปิดอากาศให้เข้ามากที่สุดนะครับแล้วอุณหภูมิในเตาจะขึ้นสูงประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ
อืม
องศานะครับ
จะรู้ยังไงพี่หน่อยว่าขั้นตอนเนี้ยต้องเปิดอากาศเข้าไปแล้ว
อ่าสังเกตควันฮะ
อ่า
สังเกตควันฮะควันจะ ออกเป็นสีน้ำเงินที่ที่ปลายปล่องนะฮะปลายปล่องออกสีน้ำเงิน
ไม่ใช่เปลวไฟนะควันนะ
ครับมันจะ
ควันที่ปล่อยออกมาจะเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ครับ เป็นแบบคล้ายๆมันเหมือนกับไอร้อนออกมาตรงปากปล่องเลยฮะตรงนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าควันที่ออกมาจากปลายท่อปลายปล่องเป็นสีน้ำเงินปุ๊บเปิดอากาศอัดเข้าไปเลย
ใช่ครับ
เพื่อให้มันเพิ่มอุณหภูมิภายในให้สูงในเวลารวดเร็ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับสิบห้านาทีพอนะฮะถ้าเกิดเปิดนานกว่านั้นเป็นขี้เถ้าหมดครับผม
อืม
เพราะว่าอากาศมันเข้าไปเยอะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เกิน และขั้นตอนสุดท้าย
คือการทำให้เย็นลงนะครับคือกับเราก็ต้องปิดทางเข้าของอากาศทั้งหมดนะครับก็รอ
อื ม
เพื่อที่จะนำถ่านมาใช้
เราเราต้องปิดให้เย็นลงขนาดไหนแล้วทิ้งช่วงนานแค่ไหนกว่าจะออกมา
อืม ก็สมมุติว่าเรา จากอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ไม้ด้วยความชื้นของไม้จริงๆแล้วไม้ที่นำมาเผาเนี่ยก็ควรจะตากไว้สักสองแดดนะครับผม
อืม
ไม้ซึ่งต้องมีความชื้นและขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ
อืมอืมเอาสมมติค่ามาตรฐานก็ได้ครับเฉลี่ย
อ่า อืมผมมา ทำให้เย็นหลังจากที่เย็นลงก็คือประมาณแปดชั่วโมงครับ
อ๋อนานเหมือน
แต่
อืมก็ไว้นานนะคะ
กันเนาะ
ครับเพราะว่าในตัวของ เหล็กตัวเตาเนี่ยก็มีความความร้อนที่สะสมอยู่แล้วนะครับ
อืม
นั่นแหละครับก็กว่าจะดับเนี่ย ก็ประมาณสักแปดชั่วโมงได้
ว่าง่ายๆคือเราเปิดให้อากาศเข้าไปประมาณสิบห้านาที สิบห้านาทีให้มันร้อนถึงขีดสุดแล้วก็ทิ้งให้เย็นลงประมาณแปดชั่วโมง
ใช่ครับ ใช่ครับ ปิดทางเข้าเลยปิดทางเข้าของอากาศปุ๊บแล้วก็ทิ้งให้เย็นคือ
พอพอแปดชั่วโมงหลังจากปิดทางเข้าแล้วเนี่ยผลผลิตที่ได้จะเป็นยังไง
ก็คือลักษณะของ ถ่านนะครับจะเป็นเหมือนกับครั้งแรกที่เรานำไม้ไปใส่ สมมุติเรานำไม้ที่เราเรียงไว้เนี่ยไปเรียงลักษณะแบบไหนมันก็อยู่ลักษณะแบบนั้นไม่
อืม รูปร่างเดิมเชฟไม่เปลี่ยนเลย
รูปร่างเดิมแต่แต่ไม่เปลี่ยนฮะจะเป็นจะเป็นถ่าน
อื
ตรงนี้ครับ
อ๋อ จะกลายจากไม้เป็นถ่าน
ม
สมมุติว่ากิ่งแตกมาห้ากิ่งก็เป็นถ่านห้ากิ่งอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย เจ๋งมากเลยนะ
น้ำหนักน้ำหนักจะเหลือหนึ่งหนึ่งในสี่ของน้ำหนักไม้ที่เรานำไป
ของไม้
อ๋อเพราะว่า
นำไปใส่
อืม
ความชื้นเอยอะไรเอยถูกไล่ออกไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
อืมและทั้งกระบวนการผลิตตัวถังเผาถ่านเนี่ยนะคะใช้เงินลงทุนเยอะไหมคะ
ก็อย่างถ้าเกิดอย่างที่ผมหมายถึงตัวผลิตตัวตัวเตาหรือตัวเตานะครับ
ใช่ ค่ะ
ตัวเตาถ้าเกิดซื้อใหม่ทุกอย่างเนี่ยก็ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะแต่ถ้าเกิดทำเองอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะไปซื้อถังมือสองหรือท่อมือสองอะไรก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแต่นอกจากที่เราจะได้ถ่านนะเรายังได้น้ำส้มควันไม้ด้วยครับ
น้ำส้มควันไม้คืออะไรครับ
อื ม
น้ำส้มควันไม้ก็คืออ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารอ่าเป็นกรดกรดชนิดหนึ่งนะฮะที่ซึ่งอยู่กับใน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 เนื้อในเนื้อไม้ครับผมซึ่งรวมกับทาหรือเป็นกรดแอซิติกลงมาซึ่งจะออกมาพร้อมกับควันนะควันที่ออกมาตอนที่เราเผาครั้งแรกนะฮะตรงตรงนี้ที่ที่ผมบอกว่าทิ้งท้ายตอนแรกว่าท่อสามนิ้วที่อยู่ข้างบนไว้ทำอะไร
อ๋อ เออใช่ใช่
ตรงนั้นนะฮะ คือเราจะเอามาเชื่อมติดกันแล้วแล้วเราใส่น้ำไว้ด้านบนนะครับความร้อนจากควันเนี่ยออกมานะครับออกมาตรงท่อแล้วมาเจอความเย็นเกิดการกลั่นตัวครับมันก็จะ
อืม
หยดลงมา
อืม
แล้วเราก็เอาภาชนะเช่นกระป๋องอะไรไป
อืม
ไปรอง
รอง รองไว้นะครับแล้วก็นำมารวมกันนะครับนำมารวมกันแล้วทิ้งไว้ประมาณสามเดือนเพื่อให้สารทากับตัวน้ำส้มควันไม้เนี่ยแยก
แยกชั้น
แยกชั้นกันนะครับอย่าไปใช้สารทาที่อยู่ข้างล่างนะครับก็อย่างที่บอก
เพราะว่ามันมีพิษนะฮะ
มีพิษแล้วก็เวลาที่เรานำไปรดต้นไม้หรือไปรดดินเนี่ยมันจะไปอุดอุดทางทางหายใจของเช่นใบไม้หรือ
อืม
อ๋อพวกรากที่มันดูด
รากรากไม้ครับ
อืม
ซึมสารอาหารทั้งหลาย
ใช่ครับ ตัวของไส้เดือนที่พอจะอยู่ได้ก็
ตายหมดเลย
หายตายหมดครับ
ตาย
น้ำส้มควันไม้มีประโยชน์อะไรอีกไหมครับ
มีครับนอกจากที่จะมาใช้บำรุงดินแล้วเนี่ยถ้ามีผสมตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้นะฮะสามารถที่จะนำมาใช้ทั้งรักษาแผลเราได้ด้วยนะฮะแล้วก็
อ๋อเหรอ
ผสมกับอาหารสัตว์เพื่อปศุสัตว์ได้ด้วยครับผม
แต่มันไม่ใช่น้ำส้มหลักการเดียวกับน้ำส้มสายชูอะไรงั้นใช่ไหม
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
คือคนเนี่ยกินโดยตรงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
รดน้ำพรวนดินกับเป็นอาหารสัตว์ในสัดส่วนที่เหมาะสมได้
ใช่ครับ
แล้ว
สมมติว่า
อืม
เตา
สมมติว่าหนึ่งต่อสามร้อยนี่ก็สำหรับรดน้ำต้นไม้ได้
อืม
อืมซึ่งก็จะมีสูตรของแต่ละอย่างเฉพาะเจาะจงไปอีก
ครับ ใช่ครับมันเป็นไล่ไล่ไล่แมลงครับ
ครับ
แล้วตัวน้ำส้มควันไม้นี่จริงๆก็คือได้แค่ในช่วงแรกที่เราเผาใช่ไหมคะคือเก็บแค่ในในระยะแรก
ใช่ครับ ใช่ครับอุณหภูมิช่วงแรกครับ
อ๋อค่ะ
แล้ว หลังจากช่วงที่เป็นทำเขาเรียกว่าลดความชื้นไปแล้วเนี่ยไม่ได้มันจะเป็นทาออกมาแล้วมันจะเป็นหยดการที่เราเก็บนะฮะก็จะเก็บช่วงที่
อ๋อค่ะ
ควันบ้าออกมาก็คือควันออกมาแบบ
ควันบ้าคืออะไร
ควันบ้าคือช่วงที่เราจุดครั้ง
ควันที่เยอะเยอะ
ใช่ครับออกมาแบบจากท่อไม่ขาดสายเลย
คือพวยพุ่งมาเลย
นั่นแหละฮะนั่นแหละตอนนั้น
ๆ
อ๋อ
แบบควันจะเป็นออกสีน้ำตาลหน่อยนั่นแหละครับ
อืม
อ๋อต้องดูสีควันเป็นส่วนประกอบ
ใช่ครับ คนโบราณก็ดูอย่างนั้นนะครับแต่ว่าทางถ้าเกิดในทางวิชาการเขาจะนับเป็นนาทีเป็นนาทีครับแต่ว่าดูควันดีกว่าชัวร์กว่าครับ
อืม ชัวร์กว่าคือดูสองดูสองอย่างประกอบกันก็ได้เพื่อให้ชัวร์ที่สุด
ใช่ ประกอบกันครับ แน่นอนนะฮะการเผาเนี่ย ไม่มีใครประสบความสำเร็จแต่ครั้งแรกผมนี่สามครั้งนะครับครั้งหนึ่งครั้งสองนี่ขี้เถ้ามากกว่า
อืม
อืม
นะครับครั้งที่สามเนี่ยพอเริ่มหลักจับหลักการได้ก็
ตอนตอนพี่หน่อยเผารู้ได้ไงว่ามันจะเกิดเป็นน้ำส้มควันไม้เป็นของแถมมาด้วย
ก่อนนี้อันนี้อันนี้ผมศึกษามานะครับจาก คนรุ่นก่อนๆอยู่แล้วครับครับผมก็เลยนำมาพัฒนาต่อต่อนี้ครับก็เขาบอกว่าช่วงนี้ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับก็ใช้ได้ก็
ครับ อืม
เรามา
มาต่อยอด
มาต่อยอด
เป็นอุปกรณ์ที่เก็บได้ในทีเดียวทั้งถ่านและน้ำส้มควันไม้
คือ ใช่ครับ โดยที่ เมื่อก่อนเนี่ยคนโบราณเขาจะใช้เป็นกระบอกไม้ไผ่นะขนาดยาวๆกับกับเตาเตา
อืม
อืม
ที่เป็นเตาแบบ
เตาทั่วไป
เดิมๆนะฮะเตาทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ดักดักเหมือนกันบางที่นะฮะอ่าไม่ได้ไม่ได้ เผาถ่านเพื่อที่จะเอาถ่านไปขายนะฮะขายตัวน้ำส้มผลไม้ซึ่งมีราคาแพงมากกว่า
เหรอ
อ๋อค่ะ
อ๋องั้นพูดถึงตัวถ่านบ้างดีกว่าเมื่อกี้บอกว่าถ่านมันจะมีเชฟเหมือนเดิมเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
เหมือนไม้ที่เราใส่เข้าไป
ครับผม
แล้วก็น้ำหนักจะเบากว่า
ครับ
ถ่านตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างได้ขนาดไหนครับ
ในในถ่านของเราเนี่ยถ้าเกิดแบบบดถ่านในกรณีที่บริสุทธิ์มากๆเนี่ยสามารถนำไปทำในเรื่องของอ่าเครื่องสำอางได้เคยได้ยิน
ครับ เครื่องสำอางเหรอ
เคยได้ยินคำคำว่า activity activity carbon ไหมฮะ
ต้องถามคนนี้เลย
ไม่รู้จักเหมือนกัน
คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละผสมในเรื่องของอ่าเครื่องสำอางด้วยแล้วที่ดูดกลิ่นอะไรเงี้ยได้ด้วย
นะคะ
อ๋อเราเคยได้ยินถ่านแบบ
ครับ
อ๋อ
ดูดกลิ่นในบ้านในรถ
ใช่ครับบางคนเอาเอาถ่านที่เป็นถ่านก้อนๆเนี่ยไปใส่ในตู้เย็นเลยเห็นไหมฮะ
อ่า
ปัจจุบันเนี่ย เขามีการ apply เช่นผลไม้ที่มันร่วงเช่นมังคุดหรือ
มะม่วง
มะม่วงเนี่ยยากหน่อยนะครับ <laughs> เป็นมังคุดหรือทุเรียนที่แบบลูกเล็กๆที่มันร่วงมาเนี่ย
อ่ามังคุดก็ได้ ครับ
นำมาเผากับเตาตัวนี้ได้นะฮะมันซึ่งมันก็ออกมาเป็นรูปทรงแบบนั้นเลย
เหรอ
แล้วก็มาทำเป็นแพ็กเกจไว้ดับกลิ่นในตู้เย็นก็จะสวยกว่าถ่านที่เป็นก้อนๆใช่ไหมฮะ
อืม อืมจะได้รูปรูปทรงที่มันเป็นผล
อ๋
ก็สวยกว่าถ่านที่ก็
ไม้
อ
ก็คือจะสร้าง
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าได้อีกเหมือนกัน
ให้กับวัตถุดิบที่มัน
ใช่ครับ
โดนทิ้งขว้างไปแล้ว
ใช่ครับก็ข้างล่างก็จะเราอาจจะ เป็นไม้ฟืนเพื่อที่จะเอาถ่านนะครับข้างบนก็เป็นผลไม้วางไว้ก็จะเป็น
อืม อ
ได้ทั้งสองอย่าง
แล้วถ้าทำเป็นเครื่องสำอางนี่เขาไปทำอะไรกันคะ
ืม ต้อง
ก็ไปเป็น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 เขาเรียกว่าไปในส่วนผสม
อ๋อเป็นส่วนผสมอืม
ไปใช้ในส่วนผสมตัวหนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นส่วนผสมหลัก
คือไม่ได้ใช้แบบทั้งท่อนเลยไปทาหน้านะเป็นส่วนผสมต้องไปต่อยอด
ไม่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  เป็นส่วนผสมด้วยครับเป็นส่วนผสมหนึ่งในส่วนผสมของของเครื่องสำอางครับ
อืม ทำอะไรได้อีกนอกจากอ่ะเป็นดูดกลิ่นและเป็นเครื่องสำอางแล้ว
แน่นอนฮะปรุงอาหาร นั่นแหละ
โดยตรงเลยเป็นเชื้อเพลิง
โดยตรงคือปรุงอาหารใช่ครับจะให้ไฟที่แรงกว่าแล้วก็เขาเรียกว่าบางทีเนี่ยคุณเคยไหมไปร้านหมูกระทะเงี้ย
อืมอืม
อ่าขี้เถ้าที่มันจะปลิวออกมาเยอะ
ใช่
อ่าอันนี้คือถ่านที่ยังไม่บริสุทธิ์อันนี้ถ้าเกิดแบบบริสุทธิ์มากเนี่ยมันจะไม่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 ขี้เถ้า
อืม ไม่มีไม่มีขี้เถ้าอืม
ใช่ครับผม
เราเราสามารถ
แล้วควันน้อยลงไหมคะ
ควันควันน้อยลงครับเพราะว่ามันอ่าเผาทาตัวที่ทำให้เกิดควันเนี่ยออกไปจนหมดแล้ว
ออกไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
เราดูด้วยตาเปล่ารู้เลยไหมรูปร่างถ่านแบบนี้คือบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์
รู้ครับอ่าถ่านที่ดีจะเวลาเคาะเวลาเคาะเนี่ยจะต้องเสียงดังกังวานและเวลาที่มันเราหักดูเนี่ยมันจะพื้นผิวจะมันวาวครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
วันนี้เราเพิ่งรู้นะฮะมีเคล็ดลับการดูถ่านด้วยนะครับ
ใช่ครับในกรณีที่ถ่านเผานะฮะไม่ใช่ถ่านอัดแท่งนะฮะ
อ
ถ่านอัดแท่งมีแบบหนึ่ง
ืมเพราะนั้นไปร้านหมูกระทะคราวหน้าแบบพี่ผมขอเช็คถ่านก่อน
โอ้ย
ถ่านพี่คุณภาพเปล่าเคาะก๊อกก๊อกโอ้โหกังวานมันแผลบใช้ได้ไม่มีพิษตกค้าง
<laughs> ครับผม
ประโยชน์ของมันเนี่ยนอกเหนือจากการนำไปเป็นวัตถุดิบทำเครื่องสำอางแล้วการนำไปดูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แล้วหรือว่าเป็นเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยมันยังเอาไปใช้อะไรได้อีกครับ
ครับเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ประโยชน์ของมัน แน่นอนอ่าเวลาที่เราเผามาเนี่ย มีจะมีถ่านก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับนะครับบางคนเอาไปใช้แล้วเนี่ย
อ่า
ใช้ไม่หมดต้องดับก่อนดับก่อนทำไงอ่ะมันเหลือก้อนเล็กนะครับเราสามารถที่นำถ่านพวกนี้หรือที่แบบมันอยู่ข้างล่างที่ของของของเตาเผาถ่านแบบสองร้อยลิตรนะครับ
อืมอืมครับ
นำมานำมารวมรวมกันตำตำให้ละเอียดสามารถทำมาขึ้นรูปใหม่ได้โดยใช้
อืม
เครื่องอัดแท่งถ่านนะครับ
เครื่องอัดแท่งถ่าน
ครับผม
ตรงนี้เป็นยังไงขยายความหน่อย
มันก็จะเป็นเครื่องอัดอัดถ่านนะครับเป็นรูปทรงกระบอกนะครับเหมือนที่ตามร้านหมูกระทะทั่วไปวิธีวิธีที่ทำให้มันรวมกันคือเราต้องเอาถ่าน
อ๋อ
ที่ที่เหลือนะครับมา
ที่ดับแล้วเนี่ยนะฮะเศษเล็กเศษน้อย
ครับมามาใช่ครับมาตำมาตำรวมมาตำมาตำตำให้ละเอียดนะครับแล้วมามาผสมกับแป้งมันสำปะหลังในอัตราส่วน ยี่สิบต่อหนึ่งนะครับ
อะไรยี่สิบอะไรหนึ่ง
ถ่านยี่สิบครับ
ถ่านยี่สิบนะฮะ
ครับแล้วก็แป้งมันสำปะหลังหนึ่งนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำมาใส่ตัวเครื่องอัดซึ่งเป็นรูปทรงกระบอกเราใส่เข้าไปนะครับ
ครับ
เราใส่เป็นรูปทรงกระบอกให้เต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีลูกสูบอยู่ข้างล่างคือพูดง่ายคือบีบอัดให้ปริมาตรมันเล็กลง
อืม
แค่นั้นเองนะครับบีบ
อืม
ซึ่งเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องสำเร็จรูปอยู่แล้ว
มีสำเร็จรูปอยู่แล้ว
พร้อมใช้งานอยู่แล้วเครื่องอัดถ่านแท่งเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับที่ ใช่ครับที่ศูนย์บริการวิชาการที่หนึ่งก็ก็มีครับแต่เป็นใช้แบบแรงคนนะครับซึ่งก็จะเป็นหลายๆอย่างและ
แมนนวลเอา
ไม่เป็นแมนนวลนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีการนำไปต่อยอดไปพัฒนานะซึ่งเป็นระบบไฮดรอลิกแล้วซึ่งจะได้
ครับ
ถ่านที่แน่นกว่า
อืม
อ๋อเพราะเพราะแรงคนกดมันไม่เท่ากันใช่ไหม
นะครับ ไม่เท่านะครับ
อ๋อไฮดรอลิกมันก็จะอัดแบบสม่ำเสมอเลย
ใช่ครับและแน่นเวลาที่ ได้ผลผลิตออกมาเนี่ยก็จะเอาไปส่งตามร้านหมูกระทะต่างๆเพราะร้านหมูกระทะชอบอยู่แล้วนะครับเป็นถ่านแบบนี้
อืม
นอกจากนั้นนะครับบางที่นะครับถ่านที่เขาขึ้นรูปได้เนี่ยเขาจะเอาไปเพ้นท์ฮะ
อื
เพ้น
อ๋อ
มันสามารถ paint ได้ด้วยครับ paint อ่าใส่
วาดรูป
วาดรูปใส่ว่าหยอดผงกาวแล้วใส่กากเพชรอย่างเงี้ยครับเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นแบบว่ามาถึงที่เนี่ยของฝากนะครับนะครับเป็นเป็น signature ของหมู่บ้านนั้นนะครับประมาณนั้น
ของฝากของที่ระลึกสร้างมูลค่าเพิ่ม เอาไปดูดกลิ่นเอาไปอะไรก็ได้
อืม
ก็ได้เหมือนกันครับ
อีกหรือใครใครจะไปเผาก็ได้
ใช่ครับก็ทำขึ้นรูปเป็นรูปวงกลมรูปหัวใจรูปอะไรก็ได้หมดครับ
เออเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มที่น่ารักแล้วก็
อืม
ใช่
ความคิดสร้างสรรค์มากๆ
ใช่ใช่
นะครับ
แล้วตอนที่เราเอ่อหมายถึงว่าถ่านที่เหลือเนี่ยเวลาที่เราดับเนี่ยถ้าเกิดเราใช้น้ำดับอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอามาอัดได้เลยหรือว่าเราต้องไล่ความชื้นออกก่อนคะ
ครับผม เราต้องไปไปไล่ความชื้นเราก่อนโดยการตากแดดหรือ
อืม
อ่าเขาเรียกว่า นะครับใส่ตู้อบของ
อืมก่อนที่จะเอามาอัดมันใช่ไหมคะ
ที่ ใช่ครับทำได้
ตู้อบที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อเพราะนั้นถือว่าเป็นประโยชน์ส่งต่อจากเครื่องสู่เครื่องได้เลย
ใช่ ใช่ครับทางทางทางเราเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นการเขาเรียกว่าบริหารพลังงานแบบ ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานภายนอกจนมากครับเพื่อที่เพราะว่าจะได้แบบ
อืม
วันหนึ่งถ้าไม่มีพลังงานเราก็สามารถอยู่ได้ นะครับผมโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร
อืม
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ
ใช่ครับ
เอ่อเตาเผาถ่านแบบสองร้อยลิตรนี่มีส่วนช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
นะครับก็มีในเรื่องของการลดการนำเข้าของแก๊สใช่ไหมครับเพราะเราสามารถผลิตเชื้อเพลิงเองได้นะครับจากเศษ ไม้ที่เราตัดแต่งกิ่ง ย้ำนะครับตัดแต่งกิ่งไม่ใช่ไปตัดต้นนะฮะเพราะว่าการตัดแต่งกิ่งเนี่ยเราตัดเสร็จปุ๊บเราไปกองสุม
อืม
มันเหลือแล้วอืม
ๆใช่ครับมันก็เราไงเราต้องทิ้งอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราเผาทิ้งเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์แต่แบบตัวเนี้ย เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปเผาแบบเตาทั่วไปเตาชาวบ้านเนี่ย มันก็จะไปขี้เถ้าซะเพราะว่า กิ่งมันเล็กอะไรเงี้ยแต่เตาตัวเนี้ยสามารถทำให้กิ่งไม้กิ่งเล็กๆเนี่ยอ่าเป็นถ่านได้
อืม เป็นถ่าน
ครับใช้ได้
อืมเตาตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วสนใจสามารถไปอบรมไปเรียนรู้ในการสร้างได้ไหมเพราะเมื่อกี้พี่หน่อยบอกเฮ้ยมันทำแป๊บเดียวคนมีพื้นฐานวันเดียวก็เสร็จแล้วแต่อยากรู้วิธีโดยละเอียดอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับหนึ่งหนึ่งช่องทางก็คือศึกษาทางเว็บไซต์ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับสองก็คือ ไปตามศูนย์บริการวิชาการที่มีอยู่สิบศูนย์ทั่วประเทศนะครับ เมื่อคุณใกล้คุณอยู่ใกล้จังหวัดไหนนะครับดูตามในเว็บไซต์ก็จะมีบอกว่าสมมุติว่าศูนย์ปทุมธานีนะครับศูนย์ราชบุรีอะไรเงี้ยครับคุณอยู่ใกล้บริเวณไหนก็สามารถที่จะ
ครับ อืม
ติดต่อตามเบอร์ที่ ในในเว็บไซต์ได้เหมือนกัน
ก็จะบอกแบบ step by step ให้ไปทำตามกันได้
ใช่ครับหนึ่งก็คือว่าขอแบบได้ครับสองถ้าเกิดอยากมาอบรมมีไหมสามารถสอบถามได้ก็จะ
ครับ อืม
เขาเรียก แจ้งความจำนงเพื่อที่จะเข้าไปอบรมหรือขอความรู้
อืม ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะจากคุณหน่อยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหน่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ายังมีเคล็ดลับดีๆในการรักโลกมาฝากกันครับ เครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากลมที่เป็นชิ้นงานศิลปะและให้เสียงดนตรีไปพร้อมๆกัน ศิลปะ ดนตรี และเครื่องกำเนิดพลังงาน ดูแล้วสามสิ่งนี้เป็นคนละเรื่องกัน ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย และที่สำคัญ เมื่อเรานึกถึงโรงงานผลิตพลังงานไฟฟ้า ก็ไม่มีทางที่เราจะวาดภาพเป็นสิ่งสวยงามได้เลย แต่นั่นไม่ใช่ Land Art Generator Intuitive เพราะมันเป็นชิ้นงานศิลปะที่ผลิตพลังงานสะอาดได้อีกด้วย Land Art Generator Intuitive ชิ้นนี้มีชื่อว่า Sound of Denmark ออกแบบโดย Laura Mesa Arango และ Rafael Sanchez Herrera เป็นประติมากรรมผลิตพลังงานจากลม และในขณะเดียวกันก็ยังสร้างเสียงดนตรีที่กำเนิดจากลมได้อีกด้วย รูปร่างลักษณะเป็นแบบแตรของชาวไวกิ้งดั้งเดิมขนาดใหญ่จำนวน สิบสอง ชิ้น สร้างด้วยไม้และโลหะจากเรือที่ปลดระวางไม่ใช้งานแล้ว คาดคะเนกันว่า Sound of Denmark จะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมกะวัตต์ต่อชั่วโมง มันถูกออกแบบให้กระแสลมผ่านเข้ามาตามแตรรูปเขาแต่ละอัน ซึ่งภายในมีใบพัดที่จะช่วยเพิ่มกำลังและความเร็วของลม ในขณะเดียวกัน พื้นผิวที่เต็มไปด้วยรูก็จะทำให้เกิดเสียงที่ให้ความรู้สึกลึกลับ จึงนับเป็นชิ้นงานอันน่าทึ่งที่รวมเอาประวัติศาสตร์ พลังงาน และงานศิลปะมารวมไว้ด้วยกันในชิ้นเดียวได้อย่างลงตัว สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์รักโลก ขอนำเสนอเกร็ดความรู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมในตอน Refill เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซื้อเติมใหม่ได้ เพื่อเป็นการลดขยะจากห่อของบรรจุภัณฑ์กันครับ ข้าวของอุปโภคต่างๆ เช่นน้ำยาซักผ้า ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ลองเปลี่ยนมาใช้แบบ refill แทน เมื่อคิดเฉลี่ยราคาต่อปริมาณที่ได้รับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการซื้อ refill เนี่ยถูกกว่าเยอะครับ เพราะผู้ผลิตประหยัดค่า packaging หรือค่าหีบห่อได้ หรือคุณผู้หญิงที่ใช้เครื่องสำอาง ผมขอแนะนำประเภท refill กันเลยครับ เพราะจะช่วยลดจำนวนพลาสติกเหลือใช้ แถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกเยอะ ส่วนผู้ใช้รถที่ต้องการเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนก็ refill ได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนเฉพาะยางรีดน้ำไม่ต้องเปลี่ยนทั้งขา ส่วนใครที่ใช้เครื่องปรินเตอร์อยู่ ผมขอแนะนำให้ใช้ผ้าหมึก refill หรือแบบเติมหมึกก็ประหยัดเงินได้เช่นกัน เรามาทบทวนเกร็ดความรู้กันอีกครั้งนะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซื้อเติมใหม่ได้ เพื่อเป็นการลดขยะจากห่อของบรรจุภัณฑ์กันครับ ข้าวของอุปโภคต่างๆ เช่นน้ำยาซักผ้า ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ลองเปลี่ยนมาใช้แบบ refill แทน เมื่อคิดเฉลี่ยราคาต่อปริมาณที่ได้รับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการซื้อ refill เนี่ยถูกกว่าเยอะครับ เพราะผู้ผลิตประหยัดค่า packaging หรือค่าหีบห่อได้ หรือคุณผู้หญิงที่ใช้เครื่องสำอาง ผมขอแนะนำประเภท refill กันเลยครับ เพราะจะช่วยลดจำนวนพลาสติกเหลือใช้ แถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกเยอะ ส่วนผู้ใช้รถที่ต้องการเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนก็ refill ได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนเฉพาะยางรีดน้ำไม่ต้องเปลี่ยนทั้งขา ส่วนใครที่ใช้เครื่องปรินเตอร์อยู่ ผมขอแนะนำให้ใช้ผ้าหมึก refill หรือแบบเติมหมึกก็ประหยัดเงินได้เช่นกัน เพียงเท่านี้เราก็ช่วยลดขยะ แล้วยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครับ
คุณผู้ชมคะ การประหยัดพลังงานคนละเล็กละน้อยเมื่อรวมกันทั้งประเทศ ก็สามารถลดการใช้พลังงานได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ
และถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับมีข้อเสนอแนะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ รวมถึงสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการรู้รักพลังงานแล้วนะครับ ผมตูนวรัตน์และคุณน้ำพุลาไปพร้อมกัน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ